จะไปเที่ยว UK กับฝรั่งเศส ต้องขอวีซ่าอะไรก่อน ให้วีซ่าผ่านฉลุย สวัสดีครับออฟ GoNoGuide ออฟมีอีบุ๊กรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวีซ่าแล้วก็อีบุ๊กครบทุกประเทศนะครับ ก็ดูที่ gonoguide dot com ตามหน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอครับ อันนี้คือความจริงแล้วสามารถขอพร้อมกันได้ แต่ไม่แนะนำเลย เพราะว่าทั้งเปลือง แล้วก็วีซ่าก็มีโอกาสผ่านน้อยด้วย เออ เพราะว่า UK คืออังกฤษกับฝรั่งเศสซึ่งอยู่ในเชงเก้นเนี่ย ขอวีซ่าคนละตัวกัน UK ก็ต้องขอวีซ่า UK อย่างเดียว อ่า ฝรั่งเศสก็ขอวีซ่าเชงเก้นครับ ที่ที่ศูนย์รับยื่นวีซ่าฝรั่งเศส ทีนี้ต่างฝ่ายเนี่ยต่างจะต้องถามถึงวีซ่าของอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเราแจ้งว่าจะไปพร้อมกัน ฉะนั้น ออมแนะนำว่าให้ขอกับเชงเก้นฝรั่งเศสก่อน เพราะว่าจะใช้เวลาพิจารณาเร็วกว่าครับ แล้วก็พอวีซ่าเชงเก้นฝรั่งเศสผ่านแล้ว ค่อยไปขอวีซ่าอังกฤษก็คือ Visitor Visa เพราะว่าอังกฤษเขาจะซีเรียสเรื่องของการเงินมาก ฉะนั้นถ้าเกิดเรามีวีซ่าฝรั่งเศสมาแล้วเนี่ย โอกาสผ่านอังกฤษก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็แนะนำให้เตรียมตัวล่วงหน้านานนิดนึง เพราะว่าหลายคนเนี่ยคือแบบมาเอาใกล้เวลาแบบเหลือเวลาอีกเดือนนึงแล้วอยากจะได้พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันทำได้ไหมมันก็พอได้แต่ว่าตอนตอนขอวีซ่าเนี่ยเราจะโดนเก็บพาสปอร์ตของเราไป ฉะนั้นกลายเป็นว่าเราจะต้องไปขอ UK ก่อน ซึ่งทำเขามีเก็บค่าเก็บพาสปอร์ตนะหมายถึงว่าเอาพาสปอร์ตออกไปใช้อ่ะเขาไม่เก็บพาสปอร์ตไปแต่ต้องจ่ายแพงมากหลายพันบาทเลยครับฉะนั้นมันจะเปลืองเอ่อฉะนั้นก็คือให้ขอฝรั่งเศสแล้วก็เวลาทำแผนเนี่ยคืออาจจะขอล่วงหน้าสักสองเดือนหรือมากกว่านั้นอ่าเพราะว่าเผื่อเวลาเพราะ UK ใช้เวลาพิจารณาวีซ่าประมาณสามอาทิตย์นะครับทีนี้เวลาเราทำแผนเนี่ยก็คือส่วนใหญ่คนขอควบแบบนี้มักจะไปเที่ยวให้เราทำแผนเหมือนว่าเราไปลงประเทศนั้นประเทศเดียวก่อนอย่างเช่นเราขอฝรั่งเศสก่อนเราทำแผนเหมือนไปกับไทยไปกับฝรั่งเศสอย่างเดียวก่อนอ่าก็คือสมมุติว่าลงปารีสฝรั่งเศสใช่ไหมขามาลงปารีสแล้วก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวในฝรั่งเศสแล้วขากลับก็กลับไปจากฝรั่งเศสไปไทยนะจะเมืองไหนก็แล้วแต่แหละแต่ก็กลับไปไทยคือเหมือนไปเที่ยวฝรั่งเศสประเทศเดียวครับยื่นแบบนี้ไปขอเชงเก้นฝรั่งเศสแล้วพอผ่านปุ๊บอ่าแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนแผนใหม่ก็คือเอาของ UK เนี่ยมาเพิ่มฉะนั้นตอนตอนยื่น UK เราก็จะมีเชงเก้นฝรั่งเศสแล้วแล้วแผนของเราก็จะเป็นไปเที่ยว UK กับฝรั่งเศสพร้อมกันจะเข้าที่ไหนก่อนเข้าที่ไหนหลังอีกเรื่องนึงแต่ตอนนี้เราสามารถอ้างได้แล้วนะครับคือสรุปว่าขอฝรั่งเศสก่อนแต่ผ่านง่ายกว่าแล้วค่อยมาขอ UK ครับถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ